เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรักกันแบบเพื่อนได้ไหมแบบเพื่อน
ไม่ไม่ไม่
แล้วจะรักณเดชน์แบบไหน
จะรักแต่หัวใจอ่ะ
โอ้ย
ก็เนื่องในโอกาสวันแม่ปีนี้นะครับ ก็ขอ อวยพรให้กับแม่ทัศน์แล้วก็แม่แก้วนะครับผม ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอให้คุณพระศรีและทอง ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตชีวิตดีอยู่แล้ว ขอให้ดีขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็อะไรที่ ทำผิดพลาดกับตัวมันเองอะไรที่ทำให้ทุกข์ใจเหนื่อยใจอะไรทำให้ลำบากใจอะไรทำให้เป็นทุกข์ก็ขอให้อภัยไว้ด้วยแล้วกัน
สาธุเอาหัวสุขขัง สาธุ เจริญเจริญนะพ่อนะ ยิ่งขึ้นไปครับ ครับ เอามาดมหัวเหม็นด้วยเหม็นปันไดมาทดสอบ
สวัสดีครับคุณแม่ทุกๆคนครับผมวันแม่แห่งชาติปีนี้นะครับผมก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับสมหวังสมปรารถนาแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้กับลูกๆทุกคนต่อไปรวมถึงลูกๆทุกคนด้วย